สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนเราเนี่ยก็ไม่ได้เข้าป่าที่ไหนไกลนะครับ วันนี้เราจะไปเด็ดผักกูดกันนะครับ ทุกคน แล้วก็ผมก็ได้มากับเพื่อนติวนะ
สวัสดีครับผมติวพาลุยป่าครับ
ครับผมก็ฝากพี่ๆนะเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกคนเราก็ได้เดินเข้ามาในป่าแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ไกลนะ
ป่านี้ ไม่ไกลมาก
ใช่เพราะว่าตรงนู้นเนี่ยเป็นถนนนะครับ ทุกคน นี่เลยนะครับ น้ำเนี่ยคือแบบสวยมากเลยนะ
ใช่ครับ ป่าก็เขียว
ใช่ครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ผักอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้ชิวหนึ่งวันนะหาเด็ดผักกินนะครับผม ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปหาเด็ดผักเลยดีกว่านะครับรู้สึกว่าฝั่งนู้นเนี่ย
ครับ เขียวมาก
จะ มีผักเยอะนะทุกคน
ใช่ครับ
มีทั้งบอนทั้งผักกูดนะครับผม ก็ก่อนที่ไปรับชมคลิปนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อนติวเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม
ครับ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าผมไป
ไป
นี่นะทุกคน คือน้ำเนี่ย ยังมีอยู่นะครับผม มีปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลยนะทุกคน
ปลาตัวเล็กๆนี่เยอะมากเลยครับ
ใช่ตรงนี้ไม่รู้ว่าถ้ามาตกปลาเนี่ยปลาจะกินหรือเปล่านะครับ
ปลาตัวเล็กๆมา
เดี๋ยวมึงคิดว่าปลากินไหม
กิน
ถ้าเรามาตกปลา
กินอยู่แล้วตัวนี้
โอ้ยปลาเยอะนะ
ปลาตัวเล็กๆอะเยอะ
น่ามาตกปลาซิวนะโอ้โหเยอะนะติวนู้นนะ
เยอะมากครับ
โห ว่างๆเดี๋ยวเรามาตกกันไหม
มาดิ
อะไรเพื่อนยังคุยจ้ะ สามเมตรอะไร
ไม่รู้
ดูทุกคนปลาตัวเล็กเยอะนะ ไปเดี๋ยวเราหาเด็ดผักกันเลยดีกว่า เราจะนำไปกินที่บ้านนะทุกคน ก็นี่ผักกูดเต็มเลยนะ
ไม่ต้องพูดหรอ
ใช่ใช่ เพื่อนเดินเยอะๆเพื่อนได้สบาย นี่ทุกคนผักกูด
นี่ทุกคน
ไม่ใช่ที่ใหญ่อะเหมือนไทชูเดตาละ โอ้ยมีปลา มีปลา
คือผมอยากลงไปมากเลยตอนนี้ทุกคนอยากลุยน้ำไปเลยอ่ะ
เนี่ยปลาอย่างเงี้ย โอ้น้ำตกปลานะ
ใช่ครับ น่าจะมาปักเบ็ดทิ้งไว้อะไรประมาณนี้
อืม โหทุกคนไม่รู้ว่าใช้ผักกูดหรือเปล่านะแต่มันก็คล้ายๆผักกูดนะ
เดี๋ยว
เด็ดเลยเพื่อน
โอเคครับทุกคน
นี่ยอดอ่อนๆ ไปจิ้มกินกับน้ำพริกเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่าแซ่บไรเดอร์เลยนะ
แซ่บหลายเด้อ
<laughs> นี่
ถ้าเป็นบอลเอ้ยถ้าเป็น กูก็ดีไปนะครับแต่ถ้าไม่ใช่นี่ ตายห่า
มีมันก็มีคล้ายๆกันเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหแมลงอะไรไม่รู้เต็มเลยนะ ไปเพื่อนเดี๋ยวเรา เดินหาเรื่อยๆเลยชิวๆนะทุกคนนะ ก็พี่ๆท่านใดชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ให้กันด้วยนะ เราเนี่ยจะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปให้พี่ๆชมกันนะครับผม ไปเพื่อน รู้สึกว่าฝั่งนู้นเหมือนจะมีห้วยด้วยนะน่าจะห้วยใหญ่อยู่นะครับทุกคน
ด้วยเหรอ
อืม เดี๋ยวเราจะลองเดินไปตาม ห้วยเส้นนี้นะ
อุ้ยลงน้ำแน่เลยถ้าไปแบบนี้
เอ้ยทุกคน
เราอ้อมดีกว่า
มีปลาไหลเปล่าวะ
น่าจะมี
น้ำมันปักปลาไหลมากเลยนะ
โอ้ดู ไปตีน
อาจจะมีอาจจะเป็นพวกชาวบ้านเนี่ยมาเลี้ยงวัวนะ เพื่อน เรามานี่ก็ไม่ไกลนะ เฮ้ยมาปักมาปักปลาไหลกันไหม
ว่าน่าจะมา น่ามาปักอยู่
คืนนี้มาไหม ไม่รู้ว่าจะมีปลาไหลหรือเปล่าไง
ทุกคน นี่จะเป็นแอ่งน้ำหมดเลยนะที่เขียวสีเขียวนะแอ่งน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ไหม ลองเดินลงไปดิเพื่อน
โอ้
เออดูอย่างงี้ก็รู้แล้ว
ดูก็รู้เลยนะทุกคนนี่นี่เป็นแอ่งน้ำที่แบบ
เฮ้ยมาเปล่า
สมบูรณ์มาก บอกเลยบ่อเนี้ย สมบูรณ์มากครับ
น่าจะมีปลาเยอะนะ นครนั่นแหละ
โอ้ทุกคนนี่นี่
โห
โอ้
น่าตกปลาว่ะ
ใช่ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นแบบทางเล็กๆเล็กๆนะ
ใช่ทุกคน
ดูดินี่เป็นน้ำหมดเลย ฝั่งนู้นนะทุกคน
โห
เป็นน้ำหมดเลย
ไปดูดิไป
โอ้โห
มีปลาน่าจะมีอยู่
มี
เชื่อไหม
มีอยู่แล้ว
กูคุยกันคุยอ่ะ
อืม
กูแต่องเดส้นตัวส้นตาเต กูเหมือนเมื่อกี้ทั้งละ
อืม เราก็จะชิวๆสักวันหนึ่งนะครับ
วันนี้หาเด็ดผักนะ
โอ้ผมว่าลงไปข้างล่างนู้นน่าจะแบบ สวยมากทุกคน
ตรงนู้นก็เหมือนจะเป็นลำธารนะตรงนั้นมีบ้านคนนะ
วันนี้ โอ้ข้างล่างดูดูดูเป๊ะนั่นนะ
ลองไปดูดิป่ะ
มีแต่น้ำทั้งนั้นเลย
เอ้ยนี่คือผมมาครั้งแรกนะ ไม่รู้อุ้ย
ไม่รู้ ไม่รู้เลยว่ามีแอ่งน้ำ
ใช่ทุกคน
คนโห น่ามา ตกปลาตกเบ็ดมากเลยครับ
ใช่ ตอนนี้นะครับทุกคนผักของเราก็ได้แค่นี้นะ น้ำน่าจะลึกอยู่นะเนี่ย
มีมะเขือด้วยวะ
ไหนเด็ดป่ะเอาป่ะ
ยังไงต้นมะเขือเอาสิ
ไป
ไม่รู้ว่ามีลูกไหม
นี่ทุกคนมีมะเขือด้วยนะ
นี่ทุกคนมันก็เขือ เนี่ยเด็ดดิ
สากเหรอ น้ำมือปะ ไอ้ยะ
แล้ว
เมื่อปะโอ้โห
ดูนะจ๊ะ
อืม ได้ไหม
โนเดียว
<laughs>
คนนี้ทุกคน มะเขือ เขาเรียกว่าอะไรนะมะเขือพวง
มะเขือพวง ลองมดนะมีมดด้วย ไปเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันปะฝั่งนู้นน่าจะน้ำเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวเรา พรุ่งนี้เรามาหาตกปลาดีกว่านะ
ครับ
มดกัด
เลือดไหลเลยนะทุกคน
เป็นไร
โดนน้ำ
น้ำเกี่ยวอ่ะ
เออ ไหลเลย
มีบ้านคนนะตรงนู้น
จริงนะถ้าผมเจอแอ่งน้ำที่แบบน่าเล่นน่าเล่นเดี๋ยวผมจะโดดลงไป ผมร้อนมากเลยครับ อันนี้
ไปติ้วเดี๋ยวเราเดินไปเลยดีกว่าไป
โอเค
ก็ครับทุกคนตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าดูน้ำ ไม่สะอาดสักนิดเลยนะ อีกอย่างนะไม่มีแบบ ผักกูดด้วยนะทุกคนเราต้องกลับไปที่เดิมอะนะ
ใช่ครับ
น้ำนี่คือแบบ พี่พี่ดู
สีมันไม่ใช่น้ำแบบธรรมชาตินะทุกคน
ใช่ ไอตรงที่เราไปเด็ดผักกูดเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติ
ใส่ใส่ไปอีกใช่ น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน
ใช่ครับผม สงสัยเราเนี่ยจะต้องไปดูฝั่งนู้นนะครับ อุ๊ย ตกเราได้แค่นี้เองเดี๋ยวเรากลับไปเด็ดตรงนู้นดีกว่าเพราะว่ามันมีเยอะนะครับผม
ใช่ไปดูฝั่งนู้นดีกว่า
ไปเพื่อน ไปเตียว น้ำตรงนี้คือแบบมันไม่สะอาดนะเนาะ ไม่เจอต้นผักกูดสักต้นเลยเจอแต่ใบบอนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใบบอนนี่ก็คันนะ
คันคันแต่ว่าเราก็สามารถกินนะเราต้องไปกวนก่อนนะ
อ่า
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะ
ใช่
ฝั่งนู้นมันแบบขนดูดน้ำเลยนะครับ
ครับ มันจะมีปลาด้วยนะ
มีปลาปะ
เหมือนจะมี
ฝั่งนู้นน่าจะมีปลาเยอะกว่านะ
ครับ
เอ้า
พี่พี่พี่หนูหลงป่า
ลงป่าเหรอไปไหนเนี่ย มาได้ไงวะติว
ดูดิ
ไปไหนเนี่ย
หนูหาแม่ไม่เจอครับ
เอาแล้วแม่ไปไหนอะ
ไปเด็ดผักครับ
ไปเด็ดผัก
เฮ้ยแล้วน้องเขาเดินมาได้ไง
เออ ทุกคนก็ที่นี่ก็ไกลอยู่นะแต่ว่าไม่ไกลมากบ้านหนูอยู่ไหน
เดินมาได้ไง
บ้านหนูอยู่ไกลตรงนั้นนะครับ
น้องเขาลงกับแม่เปล่า
น่าจะใช่นะ แม่เองมาตกปลาหรือว่ามาหาผัก
หาผักด้วยครับ
อืมน่าจะหาผักด้วยตกปลาด้วยนะ
น่าจะลงกับน้อง เราจะเอาไงดีน้องเขา
เดี๋ยวไปกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปเด็ดผักก่อน
ไปเดี๋ยวเราพาน้องไปด้วยดีกว่าเนาะ
ไป ไป ชื่ออะไร
เดี๋ยวเปิดครับ
ชื่อโยเกิร์ต ไป
น้องโยเกิร์ต
แล้วมานานยัง
นานแล้วครับ
มา มานานละ
ครับ
น่าจะลงกับแม่หลายชั่วโมงอยู่นะ
น้องน่าจะอยู่ฝั่งนู้นเดินมาทุกคน
อ๋ออันนี้น้องเดินตามหาแม่ใช่ไหม
ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
น้องเดินตามหาแม่เอาแม่เองอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
นี่จะพาไปเด็ดผักตรงนู้นดีกว่า
ไปเดี๋ยวพี่ไปเด็ดผักก่อนไปเดี๋ยวพี่กลับไปส่งนะ ไปเพื่อน น้องก็อาจจะ หลงจริงๆนะทุกคน
ครับ
ไปเดี๋ยวเองช่วยพี่เด็ดผักเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะพากลับบ้าน
โอ้
โอ้ตรงนี้น่าจะมีปลา กิ่งไม้ตกอะ
อืม
โอ้ยปลาเลยวะติวตัวเบลเลอร์เลย
ไหน
โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย
โอ้ย
อาจจะเป็นปลาช่อนก็ได้
คน ตรงนี้ดูสมบูรณ์มากเลยทุกคน
ใช่ ไปโยเกิร์ตชื่อโยเกิร์ตใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
อ่ะถือผักให้พี่
มีเปิดนะครับทุกคน
ไป
น้องตามหาแม่นะ น่าจะลงกับ แม่เพราะ หาแม่ไม่เจอนะ
อืม โอ้โหตรงนี้น้ำเยอะมากดูฝั่งนู้นดิ คือน้ำไม่เยอะนะ
ผมอยากกระโดดลงไปเล่นน้ำเลยทุกคน
ไปดิ ต้องบอกพี่ๆนะครับว่าที่นี่เนี่ย มันไม่ไกลจากหมู่บ้านคนนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องเนี่ยมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปส่งน้องก็ได้
โอ้นู่นนะเขียวเลยเด็ด ทุกคนดูน้ำดำๆนะ ดาวขึ้นมาใสมากครับทุกคนดู ดูได้ ใสมาก
เดี๋ยวตรงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมี
ไม่มีผัก
ผักกูดเลยอะ แต่ว่าใบบุงใบบอนเนี่ยเยอะนะทุกคนนี่ อย่างรกมาก เดี๋ยวเราเนี่ยจะ
น้ำเป็นธรรมชาตินะ
เดี๋ยวเราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งอะเดี๋ยว ไอ้ที่เรามาเมื่อกี้
ฝั่งนู้นก็ได้ ฝั่งนู้นน่าจะโผล่ได้
ไปทางไหนอะ ตรงนี้เหรอ
อืม
ไปดิไป นำไปเลย เจอน้องหลงป่าหลงทางเฉยเลยนะทุกคน มันไม่ได้หลงป่านะเพราะว่าที่นี่ก็ มันไม่ใช่ป่านะ บ้านเองอยู่แถวไหนเหรออยู่ฝั่งนู้นเหรอไกลป่ะครับ
ใช่ครับ
ไกล
น้องบอกว่าบ้านอยู่ไกลนะครับ
บ้านอยู่ไกลอยู่นะ
มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นต้นมะเดื่อป่ะ
คล้ายๆต้นมะเดื่อเลยนะ
ครับ
ไม่น่าใช่ต้นทรายหรอก
มะเดื่อน่าจะเป็นมะเดื่อ ไม่เห็นเป็นเชียง
ตรงไหนเดินข้ามได้นะนี่เหรอ
เออ ระวังนะเบส
อะไร
ดูน้องเขาด้วย
เฮ้ยเดินข้ามสะพานได้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ถ้าเราไปฝั่งเนี้ยเอ้ยไปได้ไปได้ไปได้ไป
ไปได้
เมื่อกี้เจอปลาตัวโคตรใหญ่เลยไม่รู้ว่าปลาอะไรปลาช่อนหรือเปล่าไม่รู้ นี่นี่ตรงนี้โผล่ได้ มาดีนะน้อง มาได้ป่ะ
ได้
ระวังนะมันลื่นหน่อยนะเนี่ย ทุกคนอันนี้มันลื่นนะเพราะมันเป็นสาหร่ายนะ
ไม่
โอ้แต่ว่าดูน้ำใสมาก มามาดีๆนะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาแถวนี้แหละหา หาได้ หาสักพักหนึ่งอ่ะพอเรากินนะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว
เพราะว่า
ก่อนที่มันจะเย็น
เราจะไปตรงนี้
เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยเริ่มตกดินแล้วนะครับทุกคน
ลูกมันมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไปเดี๋ยวเรา ไปหาเด็ด ข้างบนกันเลยดีกว่าผมไป ก็ได้กลับมาที่
เจอ
ผักกูดเนี่ยมีเยอะแล้วนะครับผม นี่นะ เด็ดเป็นป่ะน้องเด็ดเป็นป่ะ
อืม
เนี่ยอ่อนๆแบบเนี้ย เนี่ย เด็ดเลย
น้องเขาไป เก็บ ผักกูดนะ
ผักมะกรูด
ถ้าไม่กูดก็ไม่อร่อยนะครับ
อืม บอกเลย very good อ่ะ เว้ย เป็นไง เจอป่ะ
เจอครับ
นี่นะทุกคนอ่อนๆนะ
ได้
เราเด็ดพอกินก็พอเตียว
มะเขือเปราะมานิดนึงนะ
ไม่ใช่มะเขือเปราะ
เอ้ยมะเขือพวง
มะเขือพวง
มาเลย
ทีนี้ก็ ผักกูดไม่ค่อยมีเยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็พอเราเด็ดกินไปได้อยู่นะ ไหนมาพี่
ทุกคน
อ่อนๆนะทุกคน ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะ
เดินทางกลับแล้วไปส่งน้องนี่ฟ่ะ
ใช้เดินหาเด็กสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
แค่นี้มันยังไม่พอกินนะ ผมบอกนะถ้าเราไปต้มเนี่ยมันอร่อยนะครับทุกคนผักกูดเนี่ย ไป
เราจะมาชิวๆแต่ดันเจอน้องเขาเนาะ
ใช่ที่แรกเราก็จะเดินหาเด็ดผัก
มาเรื่อยๆ
ข้างห้วยนั่นแหละทุกคน แต่ว่ามาเจอน้องก่อนนะ เราต้องหาเด็ดแบบมันอ่อนๆนะทุกคนนะ ถ้าไม่อ่อนเนี่ยมันไม่อร่อยนะครับ เนี่ย นี่
ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยครับ
มึงอาบน้ำเปล่าเตียว
ฮะ
อาบน้ำไหม
ยากเหมือนกัน อืมไม่ใช่นะ ไป
เจอป่ะ
ไป
เจอ
ไปแดนหรือเปล่า เบ็ด
ฮะ
ถ้ามีโอกาสนี้เราไปหา
มานี่มา
ชายแดนไหม
ไป อะไร
ไปชายแดนไทยพม่าด้วยกันไหม
ไปดิ
ถ้ามีโอกาสหรือว่า
อืมลองเหยียบขวดแก้วนะเต็มเลย
อะไร น่าจะ ครับผมเป็นดูธรรมชาติธรรมชาติ
ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยแล้วก็เพื่อนติวแล้วก็ น้องเขาเนี่ยน้องโยเกิร์ตนะเดี๋ยวผมจะพาน้องเนี่ยเดินทางกลับบ้านแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยว เราก็ระหว่างเดินทางเราก็จะหาเด็ดไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็โอเคครับทุกคนใครที่ชอบนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปนะครับ
ใช่
แล้วก็เราไม่คิดเลยนะว่าเราจะมาเจอน้องเขานะ
อยู่ก็เจอเนาะ
น้องเขาเนี่ยน่าจะมาหาเด็ดผักแล้วก็มาตกปลากับแม่นะ
โผล่ออกมา ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
ไปทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
หนึ่งติดตาม